มาครับผมมาแล้วนะครับตัว Hiace นะครับได้เครื่องยนต์ สองจุดแปด จี แอล เลย เครื่องใหม่สดๆ สวยๆ ลูกค้า ไม่พอแค่นั้นนะครับ จดเป็นตู้บรรทุกให้เรียบร้อยนะครับ ขายเพียง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครกำลังตามหานะครับ รถตู้บรรทุกอยู่นะครับ จัดได้เลยคันนี้คุ้มแน่นอน ใครสนใจอยู่นะครับ ดูคลิปเต็มกันได้เลย สวัสดีครับ กลับมาเจอกับหลังอีกแล้วนะครับผมหายหน้าหายตาไปนานนะ บอกเลยวันนี้มาพร้อมนี่ครับรถตู้สภาพสวยนะครับ Hiace นะลูกค้า ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมราคาเป็นมิตรอีกแล้วคันนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องเพชรยนต์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเพชรยนต์เราด้วยนะครับผม คันนี้อีกหนึ่งคันนะครับที่ขออนุญาตแนะนำเลยนะครับผม ได้จดป้ายเขียวเรียบร้อยนะ ตัวนี้นะครับผมพร้อมบรรทุกแบบจัดเต็มนะครับผมนี่ Hiace สองจุดแปด ตัว จี แอล ลูกค้าสภาพอย่างดี ได้เป็นสีขาวกระจังหน้าใหญ่ๆ เท่ๆ แบบนี้นะ สภาพดีจะจัดนะครับลูกค้าเลขไมล์ถือว่าน้อยเลยนะคันนี้ สภาพสวยกริบนะครับผมไปดูรายละเอียดตัวรถกันนะ ตัวไฟหน้ากรอบโคมนี่ใสกิ๊กนะครับผมกระจังด้านหน้านะ มาพร้อมนะครับ ช่องลมที่เป็นรังผึ้งสวยๆเรียบร้อยนะครับผมอย่างหล่อนะครับลูกค้าระบายความร้อนได้แบบจัดหนักจัดเต็มและเครื่องนะครับ มาอยู่ด้านหน้าเรียบร้อยนะ ตัวนี้บอกเลยว่าเสียงนะครับเงียบแน่นอนนะครับ ภายในรถนะ สีเหลี่ยมมุมคมสันตัวรถนะครับ ใหม่หมดลูกค้าแม็กล้อนะครับ แท้เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ ผมมาพร้อมฝาครอบแบบครบๆนะ ตัวนี้นะครับตัวตัวล้อกระทะนะครับ ตัวนี้ขอบ สิบหก นะครับผมตัวยางก็ถือว่าปีใหม่เลยนะ ได้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โช้คเชิร์กทุกอย่างใหม่กริบนะครับลูกค้า ในส่วนของตัวโป่งล้อซุ้มล้อนะครับ ไปครบๆพร้อมรอยซีลเมคอาร์ตจากโรงงานมาแบบจัดเต็ม ตัวกระจกมองข้างสีดำนะครับ เป็นสีดำด้านสวยๆนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งแก้มนะครับ ที่จับเป็นสีดำนะ ภายในนะครับเป็น minor change ของจริงลูกค้านี่มาครบๆหมดแล้วนะครับ ภายในค่อนข้างใหม่เลยนะ พวงมาลงพวงมาลัยนี่ใสกิ๊กนะครับลูกค้าสภาพอย่างดีคัดเกรดของจริงนะครับ นี่เป็นไงเบาะนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับผมสภาพคือตึงๆ แน่น ๆ และสปานะครับ ให้ลูกค้าแบบครบๆหมดแล้ว บอกเลยว่าใหม่ไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอน ในส่วนของตัวถุงนะครับ ตรงม่านบังแดดยังไม่แกะเลยลูกค้าโอ้โหนะ สวยจัดใหม่กิ๊กนะครับน็อตแผงประตูนะครับ ทุกอย่างสวยเนียนสนิทลูกค้า หัวนุ้งหัวน็อตนี่ใสๆนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขายแน่นอน สภาพอย่างสวย ดูในส่วนของตัวแผงประตูนะครับ นี่ใหม่กิ๊กลูกค้าใช้งานค่อนข้างน้อยเลยนะครับ ตัวกระจกนะครับของแท้ของเดิม Toyota แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แผ่นเพจนะนี่ลูกค้าดูแผ่นเพจนะครับผมเลขเครื่องเลขถังปีผลิตระบุแบบชัดเจนนะ อันนี้เดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับสำหรับตัวตู้บรรทุกนะครับผมเคลียร์ทุกอย่างให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เน้นเอาไปบรรทุกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหนะอันนี้สวยมากนะครับทำมาแบบเนี้ยบทำมาแบบสวยนะครับ สามารถใส่ของนะต้องเรียกได้ว่าเป็นตู้บรรทุกแบบอเนกประสงค์เลยนะครับ สามารถใส่อะไรก็ได้ลูกค้าจดบรรทุกให้เรียบร้อยนะถือว่าคุ้มนะครับแผงประตูนะครับผมสวยมากลูกค้า แผงประตูสวยมากนะครับน็อตไม่แกะน็อตไม่ไขนะครับคันนี้งานดีสุดๆนะ แม่ลงแม่แรงมีไปครบๆนะครับสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานมาครบหมดเลย หัวน็อตไม่มีแกะนะครับสภาพอย่างดีนะครับแผงประตูทุกอย่างใหม่หมดลูกค้า ดูสภาพสวยๆนะครับหัวนงหัวน็อตนะไม่มีแกะ ไม่มีไขเลยโอ้โหสภาพเดิมแท้จากโรงงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คันนี้ถือว่าสวยนะครับใครที่สนใจกำลังตามหาอยู่นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนไฟทงไฟท้ายนะรอยแตกรอยร้าวรอยหักไม่มีนะครับสำหรับด้านหลังนี่เปิดได้กว้างมากๆนี่ หัวนงหัวน็อตนะครับผมตรงแผงด้านหลังนั้นไม่มีแกะเลยนะครับ โอ้โหนะอันนี้ขนเงินได้ด้วยนะบอกเลยว่าอเนกประสงค์จริงๆนะครับผมนี่หัวน็อตสวยมากนะครับแผงตะเข็บด้านหลังทุกอย่างใหม่หมดนะครับผมไฟทงไฟท้ายนะรอยแตกรอยร้าวรอยหักไม่มีให้เห็นนะครับสภาพอย่างดี น็อตไม่มีแกะนะ นี่ด้านลงด้านหลังนะครับผมในส่วนของตัวกระจก อ่าไม่ใช่กระจกเขาเรียกอะไรนะ ไฟท้ายนะครับผมชาร์ปฟินทุกอย่างเรียงกันสวยนะ ตัวนี้เดิมหมดนะครับลูกค้าบอกเลยโช้คนี่ใหม่กิ๊กนะครับผมเห็นไหม ใหม่มากนะครับผมเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับนี่ตะข่ายเหล็กนะ อันนี้เผื่อใครนะครับเอาไปขนงงขนเงินหรือของมีค่าแบบไหนก็ช่างนะ สามารถจัดได้เลยนะครับคันนี้ถือว่าคุ้มมากๆสีเหลี่ยมมุมฝั่งขวานะครับสวยหมดลูกค้าลักยงลักยิ้มไม่มีให้เห็นนะครับสีสวยสีเนี้ยบคันนี้ถือว่าคุ้มอีกหนึ่งคันเลยนะครับสำหรับตัวกระจกนะครับผมด้านนอกนะสวยกริบฟิล์มติดเรียบร้อยนะครับปั๊มตาโตต้ามาครบๆนะสำหรับตัวกระจกนี่ครบเครื่องนะครับผม เดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะ สภาพภายในนะครับลูกค้าไม่ต้องพูดถึงเลยสภาพดีคัดสวยของจริงนะครับคันนี้ ขออนุญาตสตาร์ทให้ลูกค้าฟังกัน นี่โอ้โหนะเสียงนิ่งเสียงเงียบนะครับผมน้ำมันมีค้างถังไปให้อีกถึงครึ่งถังนะครับ สุดจะคุ้มนะครับผมเครื่องเล่นวิทยุปกติไม่มีอันนี้จัดมาให้เรียบร้อยนะ นี่ไปครบๆนะครับแอร์เออฉ่ำๆเย็นๆนะหัวเกียร์นี่ใสกิ๊ก อย่างใหม่ลูกค้าคันนี้นะพวงมาลงพวงมาลัยนะครับเนียนสวยสนิทนะครับผม พร้อมนะครับแอร์แบ็กมาครบหมดเลยนะทั้งสามที่นั่งนะถือว่าคุ้มมากๆนะครับลูกค้านี่เลขไมล์นะครับวิ่งไปเพียงนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลไม่ถือว่าเยอะเลยนะครับถ้าเทียบจากปียี่สิบมานะครับ ก็อยู่ rate ประมาณ สองหมื่น กว่าโลนะครับเท่านั้นเองลูกค้า ในส่วนของตัว แผงประตูนะครับผมสภาพสวยนะครับไม่ว่าจะซ้ายจะขวาลูกค้ากิฟหมดนะ น็อตไม่แกะน็อตไม่ไขแน่นอนนะครับนี่สภาพอย่างดีคัดสวยของจริงนะคันนี้แผงประตูทุกอย่างดำๆสวยๆเนียนๆลูกค้าสภาพสวยแน่นอนสำหรับห้องเครื่องนะครับ คันนี้การันตีอีกหนึ่งเสียงให้เลย ว่าสภาพดีนะครับสำหรับห้องเครื่องนะ เดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวคานกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัวคานด้านหน้าคานเบ้าไฟหน้าสวยกริบลูกค้ารถตู้ต้องดูนะครับเมคองเมคอาร์ตต้องมาให้ครบนะนี่ ตัว L นะครับปั๊มมาครบๆนะครับลูกค้า นี่ แอล อาร์ มาครบแน่นอนลูกค้าไม่ว่าจะซ้ายจะขวานะครับ น็อตเนิร์ดคือสวยนะครับฝั่งแก้มไม่แกะไม่ไขเลย ในส่วนของตัวสติ๊กเกอร์มอกติดมาครบนะครับ ตัวนี้นะเมคอาร์ตทุกอย่างมาครบหมดเลยนะครับสำหรับตัวสติ๊กเกอร์ทุกอย่างนะ ไปครบนะครับลูกค้าปั๊มตาโตต้ามาครบเหมือนกัน หัวน้องหัวน็อตนี่ใสๆสภาพอย่างดีนะครับ ในส่วนของตัวฟูกด้านหลังเครื่องนะครับเมคองเมคอาร์ตทุกอย่างนะไปแบบใหม่หมดเลยนะครับลูกค้านี่เป็นไง สวยกริบนะครับคันนี้ถือว่างานดีมากๆดูเบ้าโช้คนะสนงสนิมไม่มีเกาะนะครับ ท่อองท่อแอร์สายฟงสายไฟใหม่หมดลูกค้าสภาพดีแน่นอนคัดเกรดมาให้แล้วนะครับผมนี่สวยแน่นอนนะครับคันนี้ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ได้เป็น ดี โฟร์ ดี สองจุดแปด ก็คือตัวเครื่องยนต์ใหม่นะครับหรือเป็นตัว จี ดี Asian Boost Super Power นี่เองนะก็ถือว่า แรงเหลือๆนะบรรทุกบรรทุกของนะครับผมสบายๆเลยลูกค้าห้องเครื่องนะครับผมไม่มีแบบว่าน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะสภาพเครื่องคือแบบกริบแบบใหม่นะครับหมุดหมดทุกอย่างนะครับของกระจังด้านหน้านะครับผมสวยกริบนะครับผมเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดนะ นี่หัวนงหัวน็อตคานเบ้าไฟหน้าทุกอย่างนะครับผมตัวยึดตัวไฟหน้านะไม่มีหักไม่มีแตกนะครับผมนี่ทุกอย่างไปแบบครบและสวยมากๆนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่หลังขออนุญาตแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังตามหานะครับผม Hiace สองจุดแปด นะตัว จี แอล และได้เป็นป้ายเขียวนะครับเป็นรถบรรทุกแบบนี้นะจัดกันได้ด่วนๆนะครับผมใครสนใจนะโทรเบอร์ด้านล่างเลยลูกค้า หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนจัดไฟแนนซ์ได้นะลูกค้าไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับผมซื้อส่งซื้อสดได้หมดนะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถโอนจองออนไลน์ได้เรามีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยถ้าใครไม่สะดวกนะครับที่จะมารับรถนะรถสไลด์ไปส่งถึงบ้านได้เลยลูกค้าจัดกันให้แบบคุ้มๆนะครับผม commuter นะครับหรือรถตู้ Hiace นะ ตอนนี้ในสต็อกเรารวมกันนะไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบคันแน่นอนมีให้ลูกค้าเลือกอีกเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ หลังต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับ